สันโดนแล้วครับ
โอ้ เกาะแท้ เกาะหญ้าแท้ เออ เกาะแท้ โอ้ วัดเดินแรงแล้ว
สันโดนแล้วครับ ไซโลครับ
ทำไหม โดนจนได้ครับ
โอ้ อ้วนตับเลยครับ
แค่ทำมาแล้ว ของป๋องเลยครับ
ดูเหยื่อนะครับ
ถ่ายรูปนะครับ
ดูปากนะครับ
ครับ แด้ครับผม
บักแด้น้ารันครับ สุดยอดมากครับ น้าสันครับ แต้มแรกครับ นี่หมายนี้เลยครับ หมายเลียบทางรถไฟครับ เนี่ย สวยมากครับ สุดยอดมากครับ